พลทหารรวนเลยแมวแอลฮดสนหรอยังทอฉนชอบเรยกมันว่าเกมโอเวอร์ตอนนเมอฮดสนกล่าวว่าคาวาแล้วเกมจบเกมจบลงดดเขาไม่ได้เป็นเพิงคาพยากรณ์เท่านนมนเผยให้เห็นว่าทกคนคดอะไรในขณะทสางหนงในคาแถลงโทษโดเดนดสดของภาพยนตร์งเริงและชนชนสองขอองค์แฟรนชาสเรามาพดถงฮดสนจากภายในกลศกหน่อยตอนเมื่อเราพบฮดนครงแรกเรามบคนกดผัวเพนของเขาทรงหยองอพยองประชดประชนมากเขาพดเรื่องตลกอย่างระวดเร็วและเขารวบรวมแบบแผนของนาวกโยธนทแข็งกแรงแต่ความแข็งแกร่งของเขาสวนใหญ่เป็นการแสดงมนมเสยงดงมนมชวัชวาเขาพยายามแสดงความมนใจออยตลอดเวลาและในแง่ตรวจทยา มนเป็นการชดเชยมากเกณฑ์ไปเขาซ่อนความไม่มนคงไว้เบิงหลงอารมณขนและความกล้าหาญเขาจงเป็นทหารตัวตลกในชนเรือนเราได้เหนเขาแสดงไหแต่การตอบสนองต่อความเครียดนนเรมขนเมอาซิโนมอฟส์กลายเป็นพลอยคบคามแท้จังและเขาก็สดตัวลงภายใต้หนักของความกละวะของเขาเองเกมจบลงมนเป็นระบบประสาทตอสรอหลบหนบบคลาสสกทาไหเขาละมาเหลวโดยสนเชงและแทนจะปรบตัวเขากลบจมดงลงไปในความตนตระหนกเฉยบพลนอเราสังเกตเหนการตอบสนองค์ต่อความเครียดเฉยบพอลนทมแนวโนมหายนกลไกการป่องกลของมนคออาการเคลินทักเขาตาหนผนารบละยพารกจะทกอย่างยกเว้นตอวเขาเอง ทรงสวนหนงถกตองทองจะทาเชนนนพวกเขาทาไหเขาตะกอยในสถานการณ์นอทอเลวไรนออารมณขนของเขาเป็นการรบเยงเบนและการปลดเส ทกข้อมนตองได้ผลสารบเขาเพราะเขาถกครอบงด้วยสถานการณ์เขาไม่สามารถยอมรบใดตอนในในทางจตวทยาในบทบาทของกลมเขาเปนกระจกมากกว่าใครมนทาไหส่งทกคนแอบระสกแต่พวกเขาระงบความราคานความหวาดกลัวความสนหวงความโกรธในทศทางทอผดและเป้าหมายของบรสทหกสถายทอดความกลัวองค์เขาไปสความอดทนนครสงเราเนกเบ้าเขาคลองเวสเคสเปลยนะไหเป็นการโจมตอรบลอยเปลยนอมอนอไหเป็นความมงมนในการปะกระปองนอแต่หดสนไม่ทาเขาตะโกนออกมาดงดงและความตนตระหนกของเขายนยนหาแถจรว่าเป็นพยคามต่อเราทอกอคนเขาเป็นนกขมนในเหมืองฐานหนไรละเอยเดอเติ้นสาธารณชนชัย มนแย่มากเกยวกการกระทาของใครบางคนทดอบสนองเหมือนพวกเราสวะในใหญ่วนนฮัตเซินสะทอนไหเนถงความประบางนนเพศชายประสทภาพภายใต้ความเครียดความกล้าหาญของเขาหายไปเผยให้